เชียงรายค่ะ เรียนเชิญนะคะ ท่านพลตำรวจโทดรเสนีสำราญสำรวนกิจผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยตำรวจ และท่านมนสิการสำราญสำรวนกิจ กรรมการบริหารสมาคมแม่บ้านตำรวจนะคะ ขึ้นบนเวทีเพื่อร่วมทำพิธีเปิดค่ะ วันนี้ที่รอคอยนะคะแน่นอน เชื่อว่าหัวใจของหลายๆคนเนี่ยอยากจะให้เรามีแต่ความสดใสนะคะ ดังนั้นพิธีเปิดของเราในวันนี้ค่ะ เราจะมีแท่นดอกไม้และเราจะมีหัวใจ ที่สำคัญเลยคืออยากจะขอรบกวนนะคะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่อยู่ใน งานเชียงรายดอกไม้งามในครั้งนี้นะคะ ช่วยกันนับถอยหลังให้สัญญาณเสียงนะคะ ให้กับท่านผู้มีเกียรตินะคะ บนเวทีในการที่จะ ปักหัวใจนะ ต้องบอกว่าหัวใจนี่สำคัญมากๆ หัวใจจะอยู่บนดอกไม้ ตอนนี้หัวใจมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราช่วยกันนับถอยหลังนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนเตรียมให้ดีเลยนะคะ พร้อมไหมคะทุกท่านพร้อมไหมคะ โอ้เสียงเบามาก พร้อมไหมคะ นับดังๆ นับได้ใช่ไหมคะ นะถ้าพร้อมแล้ว 5 4 3 2 1 ค่ะ งานเชียงรายดอกไม้งามครั้งที่ 19 นะคะ โดยเทศบาลนครเชียงรายเปิดแล้วอย่างเป็นทางการค่ะ วันนี้เรามีพลุด้วยนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนสามารถถ่ายภาพนะคะถ่ายภาพสักนิดนึงนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนเชิญค่ะ จะมีกล้องอยู่ข้างหลังนะคะ จับใจนะคะ พี่สื่อมวลชนได้ภาพนะคะ มีกล้องไหนยกมือได้นะคะ เอาละค่ะได้ภาพครบนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะบนเวทีด้วย ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะฝากพี่ๆสื่อมวลชนเผยแพร่ภาพนะคะสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ค่ะเพื่อที่จะบอกเล่านะคะคนทั้งประเทศไทยและในต่างประเทศด้วยนะคะว่างานเชียงรายดอกไม้งามครั้งที่ 19 เปิดแล้วอย่างเป็นทางการนะคะสวยงามยิ่งกว่าเห็นในภาพต้องมาชมด้วยตาตัวเองนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะดร.สุทธิพงษ์จุลเจริญนะคะท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านดร.วันดีกุลธรยาคมจุลเจริญท่านนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยท่าน พุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายค่ะท่านสุภาเพ็ญสิริมาศนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายท่านชัยจงสุธนามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายท่านรัตนาจงสุธนามณีนะคะที่ปรึกษาเทศบาลนครเชียงรายและยังเป็นผู้ริเริ่มและออกแบบการจัดงานเชียงรายดอกไม้งามด้วยค่ะรวมถึงท่านตำรวจโทดรเสนิทสำราญสำรวจผู้บัญชาการโรงเรียนในร้อยตำรวจนะคะท่านมาติการสำราญสำรวจกิจกรรมการบริหารสมาคมแม่บ้านตำรวจ วันนี้ มากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะหลังจากที่เราชมพลุเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการแสดง Light and Sound ในช่วงของพิธีเปิดด้วยนะคะ เอาละค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโดรนสวยงามอีกสักครั้งหนึ่งนะคะและอย่างที่ได้เรียนให้ท่าน